นี่ครับขั้วแบต ใช้จนละลายหมดเลยครับ ใช้รถยังลุง10 ล้อป่ะครับ10 ล้อขนอ้อยป่ะ ใส่ได้ละลายดีแท้ เกือบเบิดเลยไหม เราจะพามาดูวิธีการหล่อขั้วแบต ของช่างเถิน
มีแต่อันหักไหน วิธีการหล่อ
เป็นไงครับปะตุ้ง คลิปที่แล้วซ่อมไดชาร์จเป็นไง พัง
ก็เคยเหลือ สำเร็จ
นี่ครับโอ้ย ตายเลยครับ พลาดดีทีเหลวครับปาตุงนี่เห็นนั่งซ่อมอย่างดีนะครับประกอบไปอย่างดี สุดท้ายได้คอมลูกไปได้ไดชาร์จลูกใหม่นะครับ อันนี้ไม่มีหักใน
อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ
แบตครับไม่รู้จักแบตบ่
รอขั้วแบตอ๋อรอขั้วแบต24 โวลต์
เย้12ให้นอนมันรักเลย
เดี๋ยวเรามาดูการลอกขั้วแบต ของช่างเทินครับ
โอ้ประสบการณ์เยอะนะช่างเทิน
ช่างเทินนี่
ตั้งแต่ผมเป็นเด็กช่างเทินเป็นช่างแล้ว
ช่างเทินจบอะไรนะปวส
ปอตรีครับ
ปตรีปริญญาตรีครับ
เก่งเก่งที่สุดในอำเภอบ้านกรวดนะครับเรื่องไดชาร์จไดสตาร์ท
ปริญญาตรีนี่ช่าง
ไม่เกี่ยวกับช่าง
ไม่เกี่ยวกับช่างบ่
ครับ
อ๋อ อันนี้ประสบการณ์ล้วนเลยเนาะ
ประสบการณ์ล้วน
จบปตรีปริญญาตรี
ผมโตมาก็เห็นพี่เฉินแกเป็นช่างแล้ว
แต่โหลดได้ต้องกินเบียร์ เพราะมันก็ใช้ถุง
ช่างเกิน พวกแบบนี้ถ้าเป็นลักษณะเนี้ยเอามาต่อได้ แล้วก็ใช้ได้ครับ
มันเป็นยังมันเป็นจังสี่ลุง
spark ไป spark มา
ใช่ธรรมดาแหละแต่มัน ไปมันก็สปาร์ก
spark แล้ว spark อีกมันหลวมเนาะ
มันไม่หลวมหรอกแต่มันแน่นที่จะบอก
นิ่ม
ขาด
พระมาครับ
โอ้ย
ไปแล้ว
ไฟเขียวมีน็อตไหมล่ะ ซื้อน็อตไหม
น็อต
น็อตอมร้อยอ่ะ
นี่ช่างเทินไปแล้วครับ เดี๋ยวนี้ซิ่งครับ ซิ่งมาก
ไอ้สิเด้จีวอนบินบ่
จีวรบิน
BM เนาะขับ BM เนาะ จี
ช่างจะเคืองนะ
ฮะ
มาแต่เช้ายังไม่เสร็จ
ทำอะไรครับช่างเอย
ได้สตาร์ท
อ๋อ
อันนี้จะใช้กระป๋องเบียร์ ก็ตัดเป็นรูปทรงกลม อันตรายครับอย่าไป ทำเลยระเบิดได้ไหมนี่ช่าง เนี่ยเห็นไหม ระเบิดได้ครับถ้าไม่มีความชำนาญห้ามเอาไปทำครับ เพราะว่าจะเอา เนี่ย สองขั้วมาหลอมติด เอาดินใส่เลยครับ ไม่มั่นใจอย่าไปทำเลย อันนี้ดินนี่ก็ช่วยความเย็นด้วยนี่
งั้นเขาไม่ต้องติดแอร์แล้ว
<laughs>
ไม่ให้มันร้อนตรงนี้เยอะ น่าจะใช่ไหมช่าง
ครับ
นานเลยไหม เริ่มแล้วครับตะกั่ว นี่ก็ มันเหมือนง่ายอุ้ยอันนั้นอะไรจากทานบอก
ทานครับ
ทานไฟฉายครับไส้ในออกแล้วก็ เอาตามเริ่มนะครับเดี๋ยวดูกันด้วยกัน
แกเล่นขาดทั้งสองเลย
โอ้ลิ้นขาดทั้งสอง
<laughs> ไม่มีที่หนีบเลยเปล่า
โอ้อันนี้จับช่างเขียวจับให้หน่อยวะ
ช่างเขียวกลัวระเบิด
ตัวระเบิดป่ะ
อย่าอยู่ใกล้
อยู่ใกล้ไม่ได้ป่ะ โอ้ อันตรายครับ
แบบนี้ยากครับเพราะว่าไม่มีที่คีบ
ผมมาเจ็บ
<laughs>
อ๋อเอาแบบนี้เลยครับ
โอ้
ควันออกแล้วควันออกแล้ว
นี่ครับ
อันนี้จะละลายข้างในก่อนครับยังไม่ได้ใส่ตะกั่วลงไป
ไอตัวถ่านไฟฉายนี่มันทำให้เป็นอะไรโอ้
อุ้ยไฟลุกเลย
โห
มันไม่ติดตะกั่ว
ใช่ไหม อ๋อ ทำให้ไม่ติดตะกั่ว อู้เป็นไฟขึ้นเลยครับ
อันนี้ไม่ร้อนป่ะ
จับหนึ่ง
จับให้หน่อย
ช่างเขียวอ๋อเหยียบเลยครับ
โอ้ไม่กล้าจับเว้ย
ให้จับเหยียบเอาโอ้
โอ้เหยียบ
ช่างเขียวไม่กล้าเสี่ยงครับช่างเขียว
เอาใส่ตะกั่วแล้วครับ ตะกั่วก็คุณตะกั่วแท่ง
โอ้ช่างเขียวรู้ว่าไอ้ถ่านไฟฉายนี่ทำ ไม่ให้มันตะกั่วมันติดนะครับ โอ้แน่นอนมากช่างเขียวนี่เก่งกัน
มั่วครับมั่ว
มั่วป่ะ
ไม่มันเป็นความร้อนดิไม่ใช่ตะกั่วติดคือมันทำให้ละลายตะกั่ว
อ๋อมันทำให้มันอ๋อ
เห็นไหมเนี่ยมันแดงๆเนี่ยช่างเขียวโม้
มันเป็นไฟ โอ
เอาก็ม้องกันดูดิว่ามันติดตะกั่วไหมล่ะ
ไม่มันเป็นไอเป็นแดงๆแล้วก็ละลายตะกั่วได้
ถ้าเอาอย่างอื่นมันก็ไอ้ละลายได้แต่มันติดตะกั่วไง ใช่ไหมช่าง
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันช่างยังมึนๆอยู่
นี่ครับ
นี่ต้องเอาน้ำครับหล่อเลี้ยง
เพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเคยเห็น เพราะว่าไม่ได้สังเกต
อย่าไปทำเด้อ อันตรายมาก
ทำไม่เป็น
ระเบิดได้
ต้องให้ช่างทำ
นี่เสร็จแล้วครับ
นี่เป็นขั้วแล้ว อันนี้ขั้วบวกขั้วลบครับนี่
ก็บวก
ขั้วบวก
คู่บวกจะใหญ่
ได้
กว่าคู่ลบ
ทำขั้วบวก ขั้วลบทำเท่ากันเลยน่ะมันไม่ต้องเปลี่ยนขั้ว
เวลาใส่น่ะตี
นะ
ลงแล้ว
เอามันก็มีไอ้นี่เบิ่งเอาตีนี่
บ่ ว้าย ยันเขาบ่เบิ่งเนาะ
ไอ้สำคัญขั้ว บัดนี้อันซับขั้วกันบัดนี้ก็ไปตอกใส่ที่บัดนี้
ตอกใส่
เรียบร้อยครับ
มันต้องเฮ็ดขั้วบวกทั้งเบิด <laughs> ซื้อเวลาซื้อขั้วก็ซื้อขั้วบวกทั้งเบิดมาใส่
เหลืออีกหนึ่งข้าง ฝั่งนี้จะง่ายกว่าคีบได้
ฝั่งนี้มีที่คีบครับ
อันนี้ก็ใช้
แต่เครื่องมือช่างไอ้ตัวนี้แต่ก่อนยาวนะครับทำมา20 กว่าปีแล้วมันเลยสั้นไปเลย เนี่ยไอ้ตัว
อันนี้ต้องฝนด้วย
ตกฝน
ฝนให้เขม่ามันออก ก็เหมือนเดิมครับเอาฝาให้กับของเดิม
อันนี้มันมีผลเสียกับ หม้อแบตไหมนี่
ไม่มี
ไม่มี
คืออย่าให้ เศษตะกั่วมันลงไปข้างล่างครับ
อ๋อ ห้ามตะกั่วละลายลงไปข้างล่าง
ครับ ถ้าลงไปมันโอกาสเสียมัน
เยอะ
สูงครับ
ดูแล้ว ไม่ยากแต่ว่าอย่าไปทำ ยากเหมือนกัน ระเบิดมานี่จบเลยครับ นี่ฝาต้องเปิดออกด้วยนะฝา
ผมว่า งานนี้นี่ป๋าตุงนี่มีการเรียนแบบแน่นอนครับ
ไดเราก็ซ่อมมาแล้วนะ
ขนาดเมื่อกี้ไดเองซ่อมเลยครับ <laughs> เพราะว่าเป็นคนที่ชอบขโมยวิชานะครับ ป๋าตุง
เอาเดี๋ยว ถ่านไฟฉายไส้ในถ่านไฟฉายครับจะ
นี่เริ่มแล้วครับละลายแล้ว
คอย สร้าง ความร้อนให้กับเนี่ยตรงนี้
อ๋อมันทำให้มันเป็นไอเหมือนไอตูดหม้อหุงข้าวอ่ะ
นั่นเลย
อ๋อ
มันจะละลายตะกั่ว ไม่แน่น ต่อไปก็ใช้น้ำ ใส่ ข้าง
ถ้าอยากได้โต
ฝามันต้องเปิดออก
นะ
ต้องเปิดนะครับความร้อนมันจะนั่น
ถ้าอยาก ได้โตก็ให้ช่างเขาทำให้นะ
อืม
โต เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไปทำเองครับต้องมาหาช่าง
อันนี้พูดไปงั้นแหละ
ต้องมาหาช่าง
เดี๋ยวต้องลง
อืม
ต้องให้มันระเบิดก่อนถึงมาหาช่างนี่ เรียบร้อยครับ นี่แหละ
เรียบร้อยครับเหมือนของใหม่เลย
อ่ะจ่ายตังค์กลับบ้านได้ครับ
<laughs> นี่ครับ
ล้างให้เลยครับ
เป็นเกร็ดความรู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ
ช่าง สีไดนาโมครับ